หมูทอดทงคัตสึพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ หมูที่ใช้นี่จะเป็นนี่นะครับสันคอหมู ก็จะมีความนุ่มความนุ่มเดี๋ยวเราก็จะไป ชุบแป้งทอดนะครับ ราดด้วยซอสทงคัตสึ เพื่อให้หมูนุ่มนะครับก็จะใช้ส้อมเนี่ย ทิ่มเข้าไปในเนื้อหมู แบบนี้ ทิ่มทั้งสองด้านเลย เสร็จแล้วก็จะโรยด้วยเกลือ โรยด้วยเกลือบางๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะ มีน้ำซอสราดอีก พริกไทย นี่นะฮะ ปะแล้วก็ กับตา นี่ก็เป็นแป้งทอดกรอบนะครับ หมูเราก็จะมา นี่นะครับคลุกแป้งทอดกรอบ นี่ ไข่ไก่ ไข่ไก่ตี อันนี้ก็จะเป็นเกล็ดขนมปังนะครับหมูที่เราคลุกแป้งไว้ก็จะมาชุบด้วยไข่ก่อน ไข่ไก่ที่เราตอกไว้ แบบนี้นี่ ชุบให้ทั่วถึง เสร็จแล้วเราก็จะมา คลุกด้วยเกล็ดขนมปัง หมูของเราก็พร้อมทอดแล้วนะครับ ทอดหมูด้วยไฟกลางนะครับน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เลย เดี๋ยวใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟแรงเดี๋ยวเกล็ดขนมปังเขาจะไหม้และหมูก็ยังไม่สุก ทอดด้วยไฟกลางเรื่อยๆใจเย็นๆเดี๋ยวก็สุกเอง หมูของเราก็กลับหน้าแล้วนะครับนี่นะครับทอดให้เหลืองประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ พลิ้วไหวเหมือนสายลม ไม่ติดกระทะเลยนะครับนี่กระทะ สามชั้นตาหัวม้าลายนี่เอง นี่นะครับสุกเหลืองแบบนี้เลยพอละ พักสะเด็ดน้ำมัน ทำน้ำซอสนี่จะเป็น ซอสมะเขือเทศ ใส่ไป แล้วก็ ซอสหอยนางรม อันนี้ก็จะเป็นซอสเปรี้ยวนะครับจิ๊กโช น้ำตาลทราย คนส่วนผสมให้เข้ากัน ซอสทงคัตสึก็ได้แล้วนะครับหมูทอดของเราเสร็จแล้วก็ หั่นเลย หมูทอดของเราก็จะมาเรียงใส่ไว้ในจานข้าวเลยนะครับ น้ำซอสก็จะตักราดเลยนะครับ หมูทอดทงคัตสึ พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับก็จะเป็นหมูชุบแป้งทอดแล้วก็น้ำซอสทงคัตสึนะครับ จะมีผักกะหล่ำ แล้วก็มะเขือเทศ น้ำซอสที่เหลือก็ใส่ถ้วยนะครับเพราะว่าตัวราดมาก็นิดหน่อย แบบนี้ หมูทอดทงคัตสึขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ หมูนี่ก็ต้องเลือกใช้ส่วนสันคอนะครับก็เนื้อเขาจะได้นุ่มๆมีมันแทรกนิดหน่อยนะครับ น้ำซอสทงคัตสึของเราก็จะมีรสชาตินี่ก็เปรี้ยวเข้มข้นนะครับ อ่าน้ำซอสจะไม่พอก็ จิ้มได้อีกราดได้อีก อืม เคี้ยวอย่าง ปราณีตพิถีพิถันมีซีดด้วยอืมเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ นี่นะครับน้ำซอสก็มาราดกะหล่ำปีได้แน่ ปามี่บอกสบายสบายไม่ใช่ปัญหา อืม โอ้โห อร่อยอร่อยอร่อยแม่ถึงขั้นดูดช้อนเลยนะครับ นี่นะครับนุ่มนวลทานง่ายอืม สุกทั่วถึงนะครับ ของเราก็จะอ่าชิ้นนี้ประมาณหนาประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ จะหนามากนะครับเดี๋ยวก็ ไม่สุกถ้าบางไปก็จะแห้งแข็งนะครับ อืม อร่อยแบบจริงจังอ่ะต่อเลยต่อเลย ส่วนนี้ก็ฝนฟ้าโปรยปลายนะครับก็ยังตั้งแต่ ทอดแล้วเนี่ยยังตกไม่เลิกเลย ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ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 